เป็นเอาข้าวไหม เอาไหม
จะรู้สึก
จ้ะเกี่ยวกับโรคระบาดก็อยากให้หายจากประเทศไทยเรานี่ค่ะ ให้คนไทยเราปลอดภัยจากโรคนี้จ้ะ ไม่อยากให้อยู่ ไม่อยากให้มีโรคอยู่ในประเทศเรา หรือประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ค่ะ ไม่อยากให้เป็นโรคนี้ อยากให้หาย ถ้าใครเป็นก็อยากให้หายทุกคนอย่างนี้นะคะ
ครับ ที่รำนี้ก็เพื่อเพื่อจะให้โลก นี่ใช่ไหม
เพื่อให้อยากให้หาย อยากให้อยากให้คนที่เป็นก็หายดีอย่างนี้นะ
โอเค
มันไม่น่าใช่
ตามความเชื่อ
อืมตามความเชื่อ
ก็มีก็มีความเชื่อทุกอัน
ก็แล้วแต่คนเขาจะเชื่ออย่างนี้นะคะ
อืม
ตามความเชื่อของคนนี้
แต่ว่า
ของ
ทำมัน
ของ
อืม
ทำมันสบายใจ
อืม
ถ้าอยากทำให้สบายใจก็เออรำไปให้มันหาย จากโรคนี้ก็ก็น่าจะสบายใจถ้าคิดอย่างนี้นะ
อืม
ก็อยากให้น้องเขารำให้คนไทยเรามีความสุข
อืม
จ้ะเพราะว่าช่วงนี้เครียดเนาะ
เครียดกันทั้ง
ช่วงนี้ไม่เครียดทุกอย่างไหนจะเรื่องเศรษฐกิจไหนจะเรื่องโรคอย่างนี้นะ
อืม
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้ารำแล้วก็มีความสุขโรคหาย